ฝนตกคักตกแน่ ตกตั้งแต่เมื่อเช้า อลังการมาก เอาอาหารปลามาไป ตกตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ตกคักตกแน่โอ้ยอลังการงานสร้างค่ะพี่น้อง ตกจริงๆจังๆ ท่วมแล้วท่วมไปตรงนั้นละ ตรงที่นั่งแล้วอาหารปลามาให้ปลาปลายังอยู่หรือเปล่าไปดูปลาดิ เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ตกเอาไปไว้นั่นโทรศัพท์ตกน้ำนา โอ้ยหนอ ตาย ให้ตรงนี้แหละมันท่วมแล้วแต่ตรงนั้นน่ะจะไปก็เดี๋ยวก็ลื่นตกน้ำ น้ำท่วมไหม ขึ้นมาไหม โอ้เธอก็ไปให้แต่ตรงนั้น อยู่หรือเปล่าป่า น้ำท่วมแล้วนะคะน้ำท่วมมากเลยตกทั้งวันทั้งคืนเมื่อวานนี้ตกตั้งแต่บ่าย 3จนน้ำท่วมตรงนี้ โหเนี่ยปกติยังไม่ท่วมถึงอันนี้ตกตั้งแต่บ่าย 3ดูเอาจ้าจนท่วม ส่วนมาก เขาไม่เข้าไปนั่นหรอกไปเขาต้องมาที่กว้างๆ ตอนนี้ก็ฝนลินๆนะคะ เรา มาถ่ายอยู่ตอนนี้ฝนลินๆบรรยากาศดูโอ้ย เน่าบ่คะนี่สีเน่าบ่ เดี๋ยวก็แก่แล้วแก่ก็จะได้เอาไว้ปลูกใหม่ ไผ่หวานค่ะไผ่หวาน ฝนตกเปียกๆเดี๋ยวเขาก็เข้ามากินถ้าเขาว่ายได้อยู่ ไปหรือเปล่ามันไปมั่งหรือเปล่า ทำไมให้น้อยเท่าล่ะให้อีกดิ มาหรือเปล่า ให้ทางโน้นน่ะให้ทางกว้างๆโน้นน่ะ เดินค่อยๆเดินได้ตกลงไป ฝนตก3 วัน 3 คืนซ้อน วันนี้วันที่ 4ยังอยู่ส่วนอยู่ก็อยู่ แต่ส่วนไปก็ไม่รู้ไปหรือเปล่านะคะ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ น้ำยังค้างใบยางใบอันนี้อยู่ใบไผ่อยู่ น้ำค้างใบไผ่อยู่ เปียกอยู่นะคะ ไป นี่ก็แดดออก แดดออกแต่ฝนตกลินๆไหน อยู่ครบไหม
เหมือนมันน้อยลง
ตามนั้นแหละ น้อยลงหรือเปล่า เพราะว่า บางทีเขากระจายอยู่ทุกที่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ขึ้นมากิน ผักบุ้งก็งาม ฮะ
หอย
หอยใหญ่ไหม
เล็ก
ตายหรือยังอ่ะ
ยังเอามาจากน้ำ
หอยจูบเหรอ อ๋อเขาติดอยู่นั่นนะ
อือฮึ
เออ เดี๋ยวก็อันนั่นแหละ อยู่นั่นแหละ เขาก็ไปหาน้ำใหม่ ก็ไปเกาะอยู่ตรงน้ำใหม่ โห น้ำขึ้นมาเยอะมาก ประวัติศาสตร์ เอาแล้วตัวอะไรมันไปเหยียบใบฟักทองนะ
ไก่
ไก่หรือว่าหมา
หมาไม่กล้าลงมานะน้ำแบบนี้
ไม่เหลือละ ลงตลอดละ ใบผักบุ้งกำลังงามๆนะคะ
ไก่ ไม่ได้
ข้างฝั่งก็จะมีผักบุ้งมีต้นมะม่วงนะคะ ปลูกไว้ข้างฝั่งนะคะ คือ ปลูกของไว้ข้างฝั่งเต็มเลยนะคะ ต่อไปก็จะมีต้นกล้วย กล้วยมะลิอ่อง สั่งมาปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นเกษตรพอเพียงค่ะ เดี๋ยวเลื่อนปะขึ้นมา อ่ะ มาตามนี้แหละขึ้นมาเลย